Yamaha YZF-R15M ที่มาพร้อมกับการตกแต่งพิเศษ ด้วยลวดลายของ MotoGP เป็นลวดลายที่ฟาบิโอ กัวตาราโรใช้ในการแข่งขัน MotoGP ครับ ลายของ Monster Energy เป็นลายที่ดูเท่และดุดันยิ่งขึ้น ด้วยสีพื้นที่เข้ม และลวดลายสีน้ำเงินตามฉบับของ Yamaha และยังมีโลโก้ Monster Energy ซึ่งทำให้มองเห็นออร่าความดุดันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับเจเนอเรชันก่อนที่มีความแตกต่างค่อนข้างมาก โดยเฉพาะบริเวณแฟริ่งด้านซ้ายและด้านขวา เพราะ Monster Energy รุ่นก่อนมีแรงดึงในแนวนอน ส่วนเวอร์ชั่นปี 2024 จะไม่เป็นเช่นนั้นครับ เนื่องจาก Yamaha มีรูปทรงที่เป็นนามธรรมมากกว่า โดยเป็นส่วนผสมของสีน้ำเงินและสีเทา นอกจากนั้นบริเวณสวิงอาร์มยังแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ยังคงสเปคเครื่องยนต์และฟีเจอร์ที่เหมือนกับรุ่นก่อน Yamaha YZF-R15M Monster Energy 2024 มาพร้อมกับขุมกำลังขนาด 155 ซีซี 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ พร้อมด้วยระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่เป็นจุดเด่น และระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว สามารถสร้างกำลังสูงสุดได้ที่ 14.2 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 14.7 นิวตันเมตร ที่ 8,500 รอบต่อนาที และมาพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเปลี่ยนเกียร์หรือ Quick Shifter ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน ในส่วนคุณสมบัติที่น่าสนใจของตัวรถนั้น มาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลที่มีความสามารถพิเศษในการปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ 2 แบบ รวมไปถึงคุณสมบัติในเรื่องการจับเวลา ที่เอื้อประโยชน์ให้กับการขับขี่ในสนาม และยังมีระบบ Traction Control ที่สามารถปรับระดับได้ และระบบเบรก ABS ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถ ในส่วนของการจำหน่ายนั้น Yamaha YZF-R15M Monster Energy 2024 จะมีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศมาเลเซีย ด้วยราคา 14,998 ริงกิต หรือคิดเป็นเงินไทยจะตกประมาณ 114,780 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาวกว่า YZF-R15M เวอร์ชั่นมาตรฐานที่จำหน่ายในประเทศไทย ที่ปัจจุบันจะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 138,000 บาท อย่างไรก็ตามหากมีข่าวสารเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันครับ